เปิดอาการป่วยมัมลาโคนิคหลังทรุดหนักอยู่ใน ICU สืบเนื่องจากประเด็นที่อ้วนวารุณีสุนทรีสวัสดิ์บอกว่า ขอทุกคนร่วมส่งกำลังใจให้คุณมัมลาโคนิคผ่านพ้นอาการป่วยขั้นวิกฤตในช่วงเวลานี้ด้วยค่ะล่าสุดอ้วนวารุณีเปิดใจผ่านสื่อดังอัปเดตอาการของมัมลาโคนิคบอกว่าตอนนี้ ICU คือวิกฤตเขาเป็นโรคไตตั้งแต่ปี หกสอง เขาไม่ยอมฟอกไตเราก็พยายามพาเขาไปหาหมอเขาก็เหมือนกับไม่อยากฟอกไต เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาพี่มัมลาโคนิคถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนหลังมีอาการทรุดหนักขณะอยู่คนเดียวในคอนโดกรุงเทพ โดยเจ้าตัวพยายามโทรขอความช่วยเหลือจากน้องคนหนึ่งซึ่งได้ประสานให้รปภ.ขึ้นไปเคาะห้อง ขณะนั้นพี่มาไม่มีแรงลุกมาเปิดประตู เพราะหายใจไม่ออกอ่อนแรงอย่างมากจนต้องมีคนโทรกระตุ้นให้ฮึดลุกขึ้นมาเปิดเองก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึงแพทย์วินิจฉัยว่ามีภาวะน้ำท่วมปอดอาการวิกฤตจนพิจารณาเจาะคอ ฟอกไตแต่เสี่ยงเกิดภาวะช็อกจึงต้องประเมินอาการอย่างใกล้ชิดและงดเยี่ยมปัจจุบันขาทั้งสองข้างของพี่มัมบวมต้องรอญาติใกล้ชิดเดินทางมาจากเชียงใหม่ เพื่อเซ็นเอกสารการรักษาขณะเดียวกันกลุ่มเพื่อนพี่ๆในวงการเตรียมจัดคอนเสิร์ต เพื่อระดมทุนช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการรักษาขณะนี้แพทย์ให้ดูอาการวันต่อวัน และทุกฝ่ายกำลังรอฟังข่าวจากพี่ชายของพี่มัมอย่างใกล้ชิด